คือถนนเอกชัยนะครับ พี่น้อง ที่รถลูกตำรวจชนนะครับ โอ้ ผู้คนสัญจรไปมาบนถนนนะครับ พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนดูดิครับ แต่ลูกตำรวจขับด้วยไว ความไวมากครับ พี่น้องดูครับ เนี่ย พอชนปั๊บนะพี่น้องนะ เนี่ยครับ พอชนปั๊บดูดิ แล้วก็ลูกตำรวจก็ลงมาแล้วครับ เนี่ยครับ นี่คือลูกตำรวจ เดินลงมา ดูรถดิครับ พี่น้อง ซิ่งน่าดูเลยครับ รถนี่ซิ่งน่าดูเลยนะ คือเนี่ยลงมา แล้ววัยรุ่นอยู่ในรถหลายคนเลยครับ วัยรุ่นนี่นั่งข้างในอยู่ในรถอะ รถซิ่งคันนี้นะ คือว่าข้างหลังเนี่ยที่รถตำรวจจะมานี่มันมีด่านอยู่ ก่อนถึงด่านมันมีที่ยูเทิร์นอยู่พี่น้อง ไอ้ลูกตำรวจนี่ไม่กล้าผ่านด่านไปหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยยูเทิร์นกลับมา แล้วตรงกับจังหวะกล้ามันขับรถมาตรงนี้พอดี เนี่ยครับ เนี่ยมีผู้หญิงมีวัยรุ่นอะไรลงมา แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอะ แต่เอาความเป็นจริงอะพี่น้อง โอ้ คนใช้รถใช้ถนนมันสัญจรไปมาเยอะมาก แต่ไม่สมควรที่จะขับไวถึงขนาดนี้เลยอะ แล้วก็ประมาณไม่ถึง 2 นาทีอะ ตำรวจมาพอดีในลูกตำรวจเดินข้ามแล้วเนี่ย คนเนี้ย นี่ลูกตำรวจเดินข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ละ เนี่ยครับ 2 นาทีรถตำรวจมาเลยครับ ไม่ถึง 2 นาที เพราะข้างหลังมันมีด่านเนี่ย เนี่ยมาเลย ตำรวจมาละ เห็นไหมพี่น้อง ผู้หญิงก็เริ่มเดินลงมาละ ลงมาจากรถละ ไอ้ผู้ชายอะไรอะ วัยรุ่นอยู่ข้างในอะ รถชนกัน ตำรวจมาก็ยังไม่รู้เลยว่ารถชนกัน พี่น้องคิดดูก็แล้วกันน่ะ เนี่ย พอเดินลงมาปั๊บ ตำรวจไปล็อกคนขับรถลูกตำรวจเลย เนี่ยลูกตำรวจเดินมาละ ตำรวจรู้ทันที ก็ตำรวจเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้รถคันนี้ต้องเป็นเกิดอุบัติเหตุแน่ๆ เนี่ยวัยรุ่น เนี่ยผู้หญิงสองคนเนี่ยเดินข้ามมาเนี่ย ออกมาจากรถเนี่ย ผู้หญิงสองคนเนี่ย เดินเนี่ย ผู้หญิงสองคนวัยรุ่นน่ะ แล้วผู้ชายก็ยังไม่รู้อีกว่ารถตำรวจอะไรมาจอด เหตุการณ์ชนก็ยังไม่รู้ ยังไม่ลงออกจากรถอีก ผมแปลกมากๆครับพี่น้อง เอาความเป็นจริงนะ ตำรวจล็อกลูกตำรวจที่ชนเนี่ย เนี่ยแหละล็อกไปแล้วเนี่ย เนี่ยตำรวจจับไปแล้วเนี่ย น่าจะเอาไปตรวจฉี่ตรวจแอลกอฮอล์ แต่ไม่ตรวจพี่น้อง ตำรวจเขาไม่ตรวจ ผมถามร้อยเวรว่าทำไมไม่ตรวจ ว่าเอามีสิทธิ์อะไรต้องไปตรวจเขา ร้อยเวรพูดอย่างนี้ครับพี่น้อง แล้วร้อยเวรก็มาตรวจเนี่ยพี่น้อง ไอ้มาตรวจคนที่โดนชนเนี่ย มาตรวจเลือดตรวจอะไร หาว่าไอ้คนโดนชนนี่เมา ไปกินเหล้าฝั่งตรงนู้นเมา แต่ลูกตำรวจนี่มาเนี่ยลงรถมา เพิ่งลงรถ เพิ่งรู้ว่ารถชนเนี่ย เดี๋ยวดูดิ อยู่ในรถเนี่ยแหละ ยังไม่รู้เลยว่ารถชน คนก็มากันเต็มหมดแล้ว ยังไม่รู้เลย กลับไม่ตรวจครับ ไม่ตรวจแอลกอฮอล์ ตำรวจไปตรวจเลือดเนี่ย ไปเมื่อไหร่ก็บอกว่าน้องเขาสามแม่ลูกไปถามทวงความยุติธรรม ก็ไปบอกว่า แฟนน้องน่าจะเมา แต่ไปถามร้านตรงข้ามแล้ว แฟนน้องไปกินเหล้าเมา อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โห ประกันเขาอาจไม่ให้นะ ตำรวจพูดอย่างนี้มีหลักฐานหมดครับพี่น้อง เนี่ยครับ ดูรถดิครับ อย่างน้อยตำรวจนี้ต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ตรวจอะไรแล้ว ขนาดรถชนถึงขนาดเนี้ยวัยรุ่นที่อยู่ข้างในอ่ะผู้ชายอ่ะยังไม่ลงมาเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆ คนเรามีจิตวิญญาณมีความรู้สึกต้องรู้อยู่แล้วรถชนต้องเดินลงมาอยู่แล้ว แต่กว่าจะลงอ่ะพี่น้อง โอ้โห แต่ตำรวจไม่มีการตรวจแอลกอฮอล์อะไรสักอย่างไปตรวจคนตาย สุดท้าย ไอ้ทางโรงพยาบาลเขาออกมาเห็นบอกว่าแอลกอฮอล์ของผู้ชายที่โดนรถชนน่ะโดนรถกระบะชนน่ะ มีแค่ 10% พี่น้องคิดดูก็แล้วกันเขาต้อง55นี่เบียร์ไม่ถึงครึ่งกระป๋องเลยมั้ง 10% เนี่ยโอ้โหนี่แหละพี่น้อง ขอความยุติธรรมหน่อยครับทำไมตำรวจไม่ตรวจแอลกอฮอล์ของลูกตำรวจเนี่ยครับ แล้วก็ข้างหน้ามันก็มีด่าน ตำรวจตั้งด่านอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยตำรวจตั้งด่านลูกตำรวจไม่กล้าขับผ่านด่านแล้วก็เลยยูเทิร์นกลับมาเกิดอุบัติเหตุชน แล้วตำรวจก็รู้ทันทีว่า แบบรถชนกันจากด่านมาเนี่ยใช้เวลามาไม่ถึง2 นาทีพี่น้องนาทีเดียวก็ถึงละพี่น้องก็เห็นอยู่ในภาพนี่คือเรื่องจริงเอาความเป็นจริงครับพี่น้อง ฝากด้วยครับพี่น้องพิจารณาดูนี่แหละครับ เราจะไปสู้อะไรเขาได้ วันนี้ตัดสินมาละบอกประมาทร่วม แต่ไม่เคยตรวจแอลกอฮอล์ของลูกตำรวจเลยพี่น้องคิดดูกันแล้วกันครับคนจนๆจะทำไงได้ เอาความเป็นจริงนะพี่น้องดูเถอะ เรื่องนี้ดูเถอะ น่าจะตรวจแอลกอฮอล์ตรวจวัด อะไรบ้างแต่ไม่มีตรวจเลยสารเสพติดอะไรไม่ตรวจสักอย่างครับ ฝากด้วยครับพี่น้องเอาความเป็นจริงครับ